สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้ นะครับกับคำถามใหม่ น้อยหน่า เก็บหมดแล้วต้องตัดเลยไหมนะครับนี่ครับ หมดแล้วนะครับนี่เก็บไปแล้ว เกลี้ยงแล้วนะครับเนี่ยเป็นตอตอเหลือแต่ตออย่างเงี้ยครับ ตัดเลยไหม อ่า อ่าคลิปนี้มาฟังคำตอบกัน ก็เราจะยังไม่ตัดกันนะครับ เราจะให้เขาพักต้น นะ เพื่อที่ว่าเราจะไปตัดเดือน ธันวา นะครับ ก็ ธันวาเดี๋ยวผมก็จะทำคลิป ตัดน้อยหน่าปีนี้ตั้งใจจะทำคลิปตัดต้น ปีที่หนึ่งนะตัดยังไงปีสองตัดไงปีสามตัดไงปีที่สี่ตัดยังไง นะครับเดี๋ยว ปีที่สี่ถึงปีที่เก้าเนี่ยมันตัดเหมือนกันนะ ยันปีปีสามก็เริ่มตัดเหมือนกันละ แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้ผมจะทำแบบละเอียดเลย ทุกปีผมจะ เอ้า ดวงดีในหน้าต้นไหนผมก็ถ่ายมันต้นนั้นนะครับ ก็ไม่ได้เลือกอะไร ก็มีคนถามมาเรื่อยว่าน้อยหน่าปี หนึ่งตัดยังไงปีสองตัดไงอ่ะ เดี๋ยววันนี้อ่าไม่ใช่วันนี้นะครับเดือนธันวานะครับอดใจรอกันอีกหน่อย นะ ว่า จะตัดยังไงอย่างนี้ ถ้าใคร ว่างจะตัดเล่นนะครับ อ่าตัดตอที่ ติดลูกไปแล้วเนี่ยครับตัดทิ้งได้นะครับ แต่ ตอที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยตอเนี้ยอย่าเพิ่งไปตัดมันนะครับ ปล่อยมันก่อนอย่างที่ผมบอกว่าเดือนธันวาค่อยตัดนะครับ ก็ถ้าท่านจะเลาะเล่นนะครับใช้คำว่าเล่นนะ ไม่จริงจัง ตัดเนี้ยทิ้งตัดอย่างเงี้ยทิ้งครับ อย่างเงี้ยทิ้งอย่างเงี้ยทิ้งนะครับ เอาตอนนี้ไว้ตอเดียวนะครับอันนี้ก็ตัดได้ข้างบนนี้ไม่ต้องไปตัดทิ้งนะครับเสียเวลาเพราะสุดท้ายเราจะต้องตัดตรงนี้นะครับ อ่า สุดท้ายเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ ข้างบนไม่ต้องตัดถ้าใครอยากตัดเล่นนะมีเวลา แต่สำหรับคนไม่มีเวลาก็ปล่อยมันไปครับ <laughs> นะทำแบบให้เทวดาดูไปมั่งนะ ไปทำดูแลมันตลอด ถามว่าต้องตัดไหมตัดนะครับ ถ้าไม่ตัด นะครับ ต้นจะสูง ลูกจะมีแต่เม็ดไม่มีเนื้อหรือมีเนื้อก็มีนิดเดียวจริงๆนะครับเรียกง่ายๆว่ากินแต่เม็ด นะ นี่ที่เขาตัดกัน อ่าแล้วก็ บางคนบอกตัดอย่างนี้ ต้องเลี้ยงใบไว้นะครับ อ่าคอมเมนต์มาหาผม ผมก็ไม่ได้ตอบไป แต่ผมก็นึกในใจ ว่า เคยทำน้อยหน่าหรือยังนะครับ ถ้า ท่านทำแล้ว ผมไม่ว่า แต่ถ้าท่านยังไม่เคยทำ นะครับ คือต้นไม้อื่นมันก็ทรงอื่นนะครับ แต่นี่น้อยหน่าเขาทำกันแบบนี้นะครับ ต้องตัดให้หมดนะครับ ไม่ต้องไปเสียดาย ใครบอกโอ้ยเสียดายต้องเลี้ยงไว้ใบเดี๋ยวใบไม่เลี้ยงต้นเดี๋ยวล้นต้นตายนะครับ ช่างมันนะ ไปสนใจอะไรกัน คือ ก็แล้วแต่ ท่านชอบนะครับนะถ้าท่าน อย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เก่งหรอก แต่ผมอาศัยว่าผมทำมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ คือพ่อแม่ผมมาทำน้อยหน่านะครับ กับบางคนเนี่ย คือเรียนมาน่ะ เก่งอ่ะ แล้วอยากจะโชว์พาวก็ให้เขาโชว์ไปนะครับ เราก็ไม่เถียงไม่ว่าไม่อะไรทั้งนั้น แล้วแต่ใครจะทำตามไม่ทำตามตามใจนะครับ อ่า โอ้ อาจจะฟังผมบ่นจะเบื่อนะครับ อ่า เข้าเรื่องเลยนะครับ นะ ปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวธันวาผมตัด อ่า วันที่ฤกษ์งามยามดีก็น่าจะวันที่ห้าธันวานะครับ แต่ผมไม่ลืมนะ แต่ผมลืมอาจจะเลื่อน แต่ผมไม่ลืมนี่วันที่ห้าธันวา เดี๋ยวผมตัดนะครับ อ่า เป็น ฤกษ์ดีปีมงคล ไม่ใช่ปีมงคลนะครับ เป็นฤกษ์มงคลนะครับ ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ก็ไม่รู้อะ ว่าปีไหนมันจะเป็นยังไงนะ รู้แต่ว่า เมื่อก่อนนี้ผมจะตัดเฉพาะทุกวันที่ห้าเลย เอาง่ายๆอาจจะแต่งสักต้นสองต้นนะครับ คือเอาเป็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เขาเรียก เปิดฤกษ์นะครับ ตัดเปิดฤกษ์นะครับ เอาฤกษ์วันที่ห้าธันวานะครับ ตัดเปิดฤกษ์ แล้วก็ คนงานว่างก็ตัด คนงานยังไม่ว่างก็รอมันไป นะครับ ก็เขาว่างเมื่อไหร่แล้วเขาก็ตามคิวนะครับ ก็ แต่ที่แน่ๆคือวันที่ห้าธันวาต้องตัดเอาฤกษ์เอาชัยก็อาจจะ ถ่ายคลิปไว้ให้ดู ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ